ครับต่อไปก็เดินลุยทุ่งนาเข้าไปครับตอนนี้เขาเกี่ยวข้าวไปแล้วนะ ตรงนี้โคกนี้นะครับฝั่งขวาตรงนี้ คือวัดเครียด ชื่อแปลกดีครับ ซึ่งชื่อนี้ก็ปรากฏอยู่ในแผนที่รัชกาลที่ 6นะแผนที่มณฑลนะเขียนว่าวัดเครียดเลยนะครับ ตึงเครียดนี่แหละ
สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านเดินทางไปยังอำเภอบางบาลจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เพื่อไปชมพื้นที่วัดร้างสมัยอยุธยาที่มีชื่อแปลกมากวัดหนึ่ง ซึ่งมีนามว่า วัดเครียด ใช่แล้วครับ ชื่อว่าวัดเครียดจริงๆ เพราะชื่อนี้ปรากฏในแผนที่ของกรมแผนที่ทหาร ฉบับตีพิมพ์เมื่อปีพุทธศักราช 2463 หรือสมัยรัชกาลที่ 6 วัดเครียดแห่งนี้อยู่ท่ามกลางทุ่งนาเกษตรกรรมของชาวบ้าน อยู่ใกล้เคียงกับวัดเสาธง จึงสามารถที่จะหาตำแหน่งได้ง่าย ก่อนหน้านี้ประมาณ 2 ปีที่แล้ว ทางกรมศิลปากรได้เคยเข้าพื้นที่ขุดสำรวจทางโบราณคดี เพื่อใช้เป็นข้อมูลทางวิชาการในการบูรณาการต่อไปในอนาคตเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เพียงแต่ปัจจุบันยังไม่ได้รับการบูรณะ จึงยังเป็นพื้นที่ที่ถูกปกคลุมด้วยวัชพืชอยู่ ส่วนเรื่องข้อมูลวัดร้างแห่งนี้ และการสันนิษฐานต่างๆ คงต้องรอข้อมูลจากกรมศิลปากรต่อไปครับ
ทางเท้าเข้าไป
เดี๋ยวเดินไปดูกันครับ มันไม่มีที่กลับรถอะดิ
เนี่ยถอยหลังเข้ามาเนี่ยถอยหลังเข้ามาเนี่ยกลับได้
ตรงนี้ได้ใช่ไหม
จอด
ต้องจอดแล้วล่ะ
แล้วบอกเจ้าถิ่นเขานะ
จอดนี่เลยก็ได้
โอ้เนี่ยที่ผมอุ้มพาไปกันนะเมื่อ
อุ้มจากตรงนี้ไปนะ
อุ้มจากตรงนี้ไปกันนะ
เออตรง
คนละครึ่งส่วน
มีที่ว่างเดี๋ยวแอบแอบหน่อย
ระวังเบียดเสานะ
นี่ครับอยู่ตรงนั้นนะโคก จะขวางทางบ้านเขาหน้าบ้านเขา สวัสดีครับ มาวัดร้างอีกวัดหนึ่งครับชื่อว่าวัดเครียดนะแต่ด้านหลังผมนั้นคือวัดเสาธง เห็นเสาธงไหมครับสูงๆเลยนะ แต่วัดเครียดจะอยู่ด้านหลังผมตรงนี้ นี่ครับมีคนเดินเข้าไปแล้วนะครับทีมของเรานะ เดี๋ยวเข้าไปดูกันนะครับเห็นว่าเคยมีการขุดสำรวจทางโบราณคดีแล้วไปดูบรรยากาศตอนนี้เป็นยังไงนะครับเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ เป็นโคกอยู่กลางทุ่งนาเลยนะแต่ก่อนที่มาเนี่ย ผมจำได้ว่าผมขับมอเตอร์ไซค์ลัดเลาะคันนามาตอนนี้คันนาเขาเอาออกหมดแล้วเขาปลูกข้าวกัน ไปด้านนี้ครับ จริงๆถ้าเกิดเอามอเตอร์ไซค์มาคงมากันสะดวกเลยนะเนี่ย มีทางเล็กๆอย่างเงี้ย ครับต่อไปก็เดินลุยทุ่งนาเข้าไปครับตอนนี้เขาเกี่ยวข้าวไปแล้วนะ ตรงนี้โคกนี้นะครับฝั่งขวาตรงนี้ คือวัดเครียด ชื่อแปลกดีครับ ซึ่งชื่อนี้ก็ปรากฏอยู่ในแผนที่รัชกาลที่6นะแผนที่มณฑลนะเขียนว่าวัดเครียดเลยนะครับ ตึงเครียดนี่แหละนะชื่อนี้ ถือว่าเป็นวัดที่มีชื่อแปลกที่สุดอีกวัดหนึ่งที่ผมเคยได้ยินมาครับ บนโคกตรงนี้แหละครับ คือเคยมีการขุดสำรวจทางโบราณคดีแล้วนะตอนนี้ก็ กลับมารกเหมือนเดิมแล้ว ว่าก็อยู่ห่างไกลนะผมเข้าใจนะ สถานที่โบราณสถานต่างๆมันเยอะมากในอยุธยา อ๋อเขาขุดสำรวจเฉยๆใช่ไหมแต่เขายังไม่ได้บูรณะ
ยังครับพี่ดูแล้วยังเดิมๆเลยครับจากที่ครั้งแรกที่เห็นที่ขุดนะครับ
อ๋อแสดงว่าเขาขุดสำรวจดูนะแต่ยังไม่มีการบูรณะครับ เพราะว่าอิฐทุกก้อนทุกส่วนเนี่ยเป็นของเก่าหมดเลยนะ ยังไม่มีการต่อเติมอิฐใหม่ครับ ปรากฏโผล่ขึ้นมาให้เห็นนะ เป็นลักษณะการเรียงก้อนอิฐครับ นี่ครับก็เห็นเป็นซากอยู่นะ
ราชการ
อิฐโบราณ อิฐเก่าทั้งนั้นครับ คือเป็นโคกทั้งหมดเลยนะแต่ตอนนี้มันมองเห็นลำบากเพราะว่าต้นไม้มันขึ้นคลุมหมดแล้ว
วัดภูพาชัยอ่ะ
นี่คือซากอารยธรรมนะสมัยอยุธยา ที่ยังหลงเหลือให้เราได้เห็นอยู่นะครับ วัดกระจัดกระจายทั่วเลยนะใน อยุธยาเนี่ย ถ้าเกิดว่าจะบูรณะหมดเนี่ยโอ้โหใช้งบมหาศาล เยอะจริงๆแต่ละโปรเจกต์เนี่ยเป็นล้านครับ บางทีแค่เจดีย์องค์เดียวเนี่ยล้านกว่าบาทนะตอนที่ผมไปที่วัดยมอ่ะ หลวงพ่อที่วัดอ่ะบอกว่า งบประมาณในการบูรณะเจดีย์ที่วัดยมอ่ะ1,700,000 บาทถ้าเกิดว่าเป็นทั้งไซต์งานอย่างเงี้ยโอ้โห 3-4 ล้านจะอยู่หรือเปล่าก็ไม่แน่ใจครับ โอเคครับก็จะออกจากพื้นที่นะเป็นโคก โบราณสถานที่มีการขุดสำรวจทางโบราณคดีแล้วน่าจะมีรายงานเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ไม่ได้ผ่านการบูรณะนะ อาจจะเพราะว่าอยู่ห่างเมืองเยอะอะไรอย่างนี้นะครับ อาจจะไปบูรณะ แล้วก็ซ่อมแซมวัดที่ อยู่ ภายในเขตอุทยานประวัติศาสตร์ ตรงนี้ก็เลยมีการขุดสำรวจไว้ก่อนนะเพื่อในการบูรณะในโอกาสต่อไปครับ เนี่ยมันจะมีอิฐนะครับ ก่อนะด้านบนก็อิฐก่อนะจะสูงขึ้นไปอีกนะสูงขึ้นไปอีกเป็นโคกขึ้นไป นะเดี๋ยวเดินออกจากพื้นที่แล้วนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามบนช่อง YouTube แล้วก็ บนเพจ Facebook ด้วยนะครับเพจ Facebook อยู่ที่เพจ ภารกิจเที่ยววัดครับแล้วพบกันใหม่ในโอกาสต่อไปสวัสดีครับ